ปกติอะ
ทุกปีเนี่ยโอ้ต้องเราปีนี้เราจะได้200,000เราต้องขยันนะ
อ๋อความคิด
เรานึกกับตัวเองว่าเอ้ยเป็นคนใจง่าย เขามาแค่แป๊บเดียวมาเย็นอย่างนี้นะ
อือฮึ
กันยากับหมอดินนะ
ครับ
มาตอนเย็นอย่างนี้ นั้นบอกว่า ถ้าใจดีนะเอาอะมิโนฉีด ใส่ขวด
ครับ
เอาผสมกันแล้วใช้แค่100 ซีซีฉีดลองต้องฉีก
อ๋อตอนแรกคิดว่า ตัวเองใจง่ายเกินไป
จะ ใจง่ายก็มาเย็นเดียวสั่งลังอะ
ไม่รู้จักกันมาก่อน
รู้จักกันไม่เคยรู้จักกันกายาก็ไม่รู้จัก
อ๋อ
หมอดินก็ไม่รู้จักคือเรานึกว่าเขาเป็นหมอดินด้วย
อือฮึ
เขาจะมาหลอกหมอดินด้วยกันเหรอ
อ๋อ
เลยนึกเอ๊ะเราไม่ใช้สมแดงเนอะมันจะมีมันจะไม่แบบนี้หรอกมันจะมีตัวเล็กเยอะก็เสมอมันมีเล็กๆมันก็มีไม่กี่ลูกกันเนี่ย
แล้วปกติอ่ะ
ก็ปกติถ้าเราไม่ใช้สมแดงมาก่อนแล้วก็มันจะมีอย่างนี้มันก็ได้เบียดกันกันลูกไม่ใหญ่มันไม่ค่อยเยอะขยายอะ
อ๋อ
เราฉีดตัวนี้ไปปุ๊บเราประหยัดปุ๋ย
อ่าฮะ
เนี่ยผมแค่ใส่ปุ๋ยแค่2 ครั้งทุกครั้งมันต้อง
ฮะ
ถ้าใส่น้ำก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำก็ใส่ปุ๋ย ทุกปีน่ะ
เหรอ
หมดเยอะโอ้ยปุ๋ยลดเยอะ ปุ๋ยตอนนี้ผมซื้อมา ผมซื้อไว้กระสอบ1,000 กว่าบาทเนาะ
ครับ
กำลังซื้อมาอยู่2 ลูกอ่ะ
ปกติกี่ลูกครับ
5-6 ลูกกำลัง2 ลูกนั้นหมดเลย
เหรอ
เนี่ยผมใช้ตอนนี้
มันใช่หรือเปล่าพ่อ
ใช่ ผมท้าเลยไปดูกระสอบผมสิใช้ของถูกด้วย
เหรอ เมื่อก่อนใช้ของถูกได้ไหม
เมื่อก่อนใช้กระสอบ1,000 กว่า
ครับ
ตอนนี้กระสอบ400-500แค่นั้น
ได้ด้วย
ได้ด้วย
ถ้าเกิดไม่เจอสมแดงคิดว่ามันจะได้ยังไง
ไม่ได้หรอกมันต้องอัดเข้าไป
อัดปุ๋ย
อัดปุ๋ย
อัดปุ๋ยก็คือเอาตังอัดลงไปด้วย
โอ้เยอะ ทุนต้นทุนปีไหนจะหมดไปอยู่ประมาณเกือบ20,000นะ
ต้นทุน
แต่ปีนี้ผมหมื่นยังไม่หมดเลย
หมื่นยังเหลือ
บังเหลืออยู่
ไม่ถ้าคนฟังเขาจะเชื่อไหมเนี่ย
ก็นั่นแหละผมนึกว่านั่นแหละทุกปีนะ มดดำมันจะเยอะ ปีนี้ไม่มีมดดำ
เหรอ มดดำมันไปไหนแล้วเนาะ
มดดำมันไปไหนไม่รู้มาแล้ว กับไม้กวาดอีกผมก็ยังไม่เชื่อเลยนะเห็นแล้วก็จี้จี้เลยแล้วมาดูเอ๊ะเดือนทั้งเดือนแห้งโอ้
เหรอ
ได้ผลนี่หว่าไม่ต้องไปตัดแล้วไม้กวาดไม้กวาด จากเอาเดี๋ยวไปตัดไม้กวาดแล้วก็พักผ่อนก่อน ถ้าเป็นสมุนไพรเราไม่เวลาเราพ่นไม่ต้องไปปิดจมูกปิดหน้าปิดตา ลุยไปเลย
ปกติถ้าไม่ใช่สมุนไพรนี่
โอ้ เหลือกับลูกตา
ครับ
ใส่แว่นตาอีกลูกตาถุงมือต้องใส่
ใช่ไหมครับ
ใส่ไม่หมดผมแดงไม่ได้ใส่หรอก
โชว์หล่อเลย
โชว์หล่อเลย
<laughs> ความสุขของพ่อการทำอะไรลำไยรอบนี้อยู่ตรงไหนอะ
ทุกวันก็ดูแลมันเลย
ถ้าสมมุติว่ามาแล้วผลมันไม่ดีอย่างเงี้ยอยากเข้าสวนไหม
ไม่เอา <laughs> ทีนี้จะเลี้ยงหัวหมู
ปกติเลี้ยง
เลี้ยงไอ้ไก่
อ๋อนึกว่าเลี้ยงหัวไก่ ไม่ใช่
ไก่เลยไม่ใช่ไก่เป็นขานะไก่เป็นตัวเลย
แต่วันนี้เลี้ยงหัวหมูใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย
ใหญ่
ใหญ่เยอะเลยแหละ ผมช่วยยิ้มด้วยนะโอเคขอบคุณครับพ่อครับ